สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปีกบนไก่ทอดน้ำปลานะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปีกบนไก่นะคะ มีน้ำมันสำหรับทอด น้ำปลาใช้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดปีกบนไก่ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็บั้งสักหน่อยนะคะ เพื่อเวลาทอดไก่จะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ นี่นะคะ บั้งสักสองจุดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงไก่กันก่อนนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักไก่ก่อนนะคะ อันดับแรกก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็ใส่ไปสักหน่อยก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปนะคะ เดี๋ยวไก่ของเราจะไหม้นะคะ จะทอดยากนะคะ ต่อไปก็ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ขยำให้เข้ากันนะคะค่ะ พอขยำเครื่องทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ขยำให้เข้ากันอีกรอบนะคะค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนการหมักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่า สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็หมักไก่ทิ้งไว้ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ไก่ลงไปทอดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพื่อที่ไก่จะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ไก่ของเราก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมากลับอีกด้านนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะสำหรับเมนูปีกบนไก่ทอดน้ำปลาของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ